สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกคุณนายตื่นสายมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้สีชมพูนะคะ สีชมพูบานเย็นกับสีขาวสลับกันค่ะ สีขาวสองเส้น สีบานเย็นสองเส้นนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละสามสิบสามเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเรียงเส้นริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ วัดได้เก้าเซนติเมตรแล้วเราก็พับลงไปค่ะ เอาเส้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนนะคะ พอเราวางลงไปแล้วก็จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานนะคะเส้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไป เส้นริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ ให้กว้างๆค่ะ หลังจากนั้นก็กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนนะคะ อยู่ด้านบนให้พับลงมาด้านล่าง ริบบิ้นทางขวามือพับมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นนะคะจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวานะคะสอดมาทางซ้ายค่ะริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้เราพับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ แล้วก็จับที่ปลายสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ที่จะทำก็คือเส้นนี้เราจับตั้งฐานขึ้นไป พับริบบิ้นกลับลงมา บิดริบบิ้นไปทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ พับริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แล้วก็ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาด้านในนะคะ ต่อมาเส้นที่เราทำอยู่นะคะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้ เราจับเฉียงไปทางขวานะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พอเราตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปแล้ว เส้นสีขาวเส้นนี้เอาหลบเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่เส้นนี้ จับเฉียงไปทางขวา แล้วก็ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปแล้ว รวบสามเส้นนี้ไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นที่ริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เรานะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ ม้วนตรงปลายเส้นริบบิ้น เอาใหม่นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ได้แบบนี้ หลังจากนั้นสอดลงไปที่ตรงกรวยสีขาว ปลายริบบิ้นเราทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมา เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมา เมื่อกี้ทำสีบานเย็นแล้ว ต่อไปเป็นสีขาว จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดคือเส้นนี้นะคะ จับขึ้นไปด้านบน เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ดึงออกมาค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ เหลือสองเส้นนะคะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นสีขาวหลบมา เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวจับเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐาน เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะถ้าดึงให้กระชับแล้วจะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการทำขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากสีขาวนะคะเส้นริบบิ้นสีขาวที่ชี้เข้าหาตัวเราเรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนสอดลงไปใต้ล่างกรวยสีขาว สอดไปแล้วปลายริบบิ้นจะทะลุออกตรงกลีบดอกนี้นะคะ ถ้าจะให้ง่ายนะคะคลายออกค่ะเนี่ยค่ะที่เราดึงไว้แน่นๆนะคะให้เราคลายออกไป แล้วปลายริบบิ้นก็จะขึ้นมาแบบง่ายค่ะเนี่ยค่ะปลายริบบิ้นขึ้นมา ตอนที่เราจะดึงเราก็ดึงกลับมาให้มันแน่นนะคะ แล้วเราก็ดึงที่ปลายตอนดึงที่ปลายเอามือกดกลีบดอกไว้ค่ะนี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นเส้นสีบานเย็นเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำขึ้นมาค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนสอดลงไปใต้ล่างเส้นสีบานเย็นนะคะ นี่ค่ะคลายเส้นริบบิ้นออกนะคะ ถ้าจะให้ง่ายนะคะให้คลายกลีบดอกที่เราดึงไว้แน่นๆออกนะคะเนี่ยค่ะคลายไป แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมา แล้วเราก็ดึงกลีบดอกมาให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราจะดึงปลายเส้นริบบิ้นให้กดฐานที่กลีบดอกไว้นะคะนี่ ดึงออกมา ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราสีขาวนำขึ้นมา สอดลงไปที่กรวยสีขาว ก่อนที่จะดึงก็เอามือกดกลีบดอกไว้นะคะ ขอบของริบบิ้นเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้น เส้นสีโอรสนะคะเส้นสีบานเย็นชี้เข้าหาตัวเราเรานำกลับ ขึ้นไปสอดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เอาเส้นสีบานเย็นค่ะ จับขึ้นไปด้านบน พับปลายริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ ดึงออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้ จับขึ้นด้านบนนะคะ พับกลับลงมาค่ะ สอดที่ปลายริบบิ้นนะคะ เอาปลายริบบิ้นสอดลงไปที่กลีบสีบานเย็น ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางขวามือค่ะ สอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ